สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีคลิปที่ เกี่ยวข้องกับ การเทรดไหมก็ใกล้เคียงนะเป็นเรื่องราวของนิสัยนะครับ นิสัยแปดประการของคนที่โชคดีสุดๆนะครับนิสัยที่ดึงดูดความสำเร็จ เข้ามาในชีวิตของคุณได้มากขึ้นนะครับ ได้ไอเดียมาจาก Twitter นะครับของคุณอเล็กอเล็กซ์แมทเทอร์นะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะฮะ ก็เป็นนิสัยที่ ผมว่าดีนะถ้าถ้าเรามีไว้ก็น่าจะทำให้เรา <coughs> ได้รับ ดึงดูดโชคเข้ามาหาเราได้มากขึ้นนะครับมีแปดนะผมสรุปให้ท่านได้ฟังก่อนเลยว่า หนึ่ง ลงมือทำหลายอย่างครับ สอง ทำสิ่งที่ยากกว่าคนปกติทำนะฮะ สาม จัดลำดับความสำคัญและก็มีความยืดหยุ่นนะครับ สี่ ไม่แคร์ที่จะถูกเกลียดหรือไม่ชอบนะครับ ห้า กล้าเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง หก เป็นผู้ให้ เจ็ด เน้นสร้าง ไม่เน้นบริโภคอย่างเดียวนะครับแล้วก็ แปด เป็น the first the first move ครับคือคนทำแรกๆครับเป็นคนเคลื่อนไหวแรกๆกับหลายๆอย่างนะฮะ <coughs> เขาบอกว่าโชคดีนั้นมันไม่ใช่บุคลิกภาพนะครับไม่ใช่พรนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ เราสร้างขึ้นมาเองครับคนที่สำเร็จ ส่วนใหญ่นะครับที่ผู้เขียนเขาบอกคือเขาก็ไปทำความรู้จักและศึกษานะ หลายคนเนี่ย ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์นี่เลยนะแต่ว่าเขา ทำแปดสิ่งนี่แหละทำให้เขามี ความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไปนะครับ <coughs> ขอไปหนึ่งคือเขา take a lot of action ครับก็คือ พยายามที่จะทำสร้างตัวเร่งในการดึงดูดโชค ให้หลากหลายแนวทางครับ ยิ่งทำมากเท่าไหร่เนี่ย คนหรือโลกหรือหรือแรงดึงดูดก็จะ เห็นเราได้มากขึ้นครับ อย่ารอครับ ถ้าคุณรอไม่ทำอะไรเนี่ยคุณก็จะโอกาสได้รับโชคก็น้อยลงนะทำให้มากขึ้น โชว์ออฟให้มากขึ้นครับแล้วโอกาสจะมาเองนะฮะ สองพวกเขาทำสิ่งที่ยากกว่าคนปกติทั่วไปทำครับ สำคัญนะครับว่า ถ้าคุณทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้นั้นมันก็ไม่เด่นนะครับ คุณต้องทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่คนอื่นเขาต้องการครับแบบนั้นแหละ โชคจะตามมาครับ สามพวกเขาจัดลำดับความสำคัญนะครับ มี priority ครับแล้วมีความยืดหยุ่นนะครับ ถ้าอยากได้อะไรมากๆนั้น คุณต้องจัดเป็นอันดับแรกครับ แล้วก็มีความตั้งใจทำสำเร็จให้ได้ครับเนี่ย คนที่เขาสำเร็จนะ เขาจะมี priority ครับ อยาก จะได้อะไรต้องได้ครับ ไม่ใช่ว่า อืม ก็ได้ก็เอา ไม่ได้ก็เอา แบบนี้ ไปไหนไม่ได้เยอะครับนะฮะ แต่ที่นั้นก็ต้องมีความยืดหยุ่นนะ คือบางที ถ้าเราอยากได้มากๆ แต่ว่า ผลลัพธ์มันควบคุมไม่ได้ไง เรามีกระบวนการถูกต้องแต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ใช่ ก็ต้องยืดหยุ่นว่า เอ้ย ผลลัพธ์เราคุมไม่ได้ แต่ว่า เราสามารถควบคุมความพยายามนะ พัฒนากระบวนการให้มันดีขึ้นได้นะครับ <coughs> ต่อมาข้อสี่ พวกเขาไม่แคร์ครับ ว่าจะต้องถูกเกลียดหรือไม่ชอบนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าทุกคนมีนะ คนที่สำเร็จคือ เขาไม่ใช่เป็น เป็น Mister Yes หรือเป็น คนที่แบบว่า ต้องการทำให้คนอื่น ชอบใจ ทุกทุกคน ทุกครั้งทุกเรื่องครับ จริงๆอยู่จริงอยู่เราเราอยากนะ เพราะว่าเราก็ไม่ชอบให้ใครด่าหรอกใช่ไหม แต่ว่า เข้าจริงแล้วเนี่ย ช่วงแรกอะเราก็ ไม่อยากให้ด่า เราพอมีใครด่าเราก็รู้สึกว่ามันนอย แต่ว่า พอเราอยู่ใน อยู่ในเกมมากขึ้นนะ ทำงานมากขึ้นนะเนี่ย เลี่ยงไม่ได้ครับ เลี่ยงไม่ได้ที่ถูกด่าครับ เพราะว่า ยิ่งเราดังมากเท่าไหร่เนี่ย คนที่เขาไม่ชอบ คนที่เขาหมั่นไส้ก็มีตามครับ แต่ คนที่เขายืนหยัดแล้วก็ไปได้ไกลกว่าคนอื่นนะ เขาจะไม่แคร์ครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ครับ ที่จะไม่ให้มีคนมาด่ามาเกลียดมาไม่ชอบมาว่า คนอื่นไง เราควบคุมไม่ได้ แต่ที่เราทำได้ก็เลยครับ ทำงานออกมาให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่จะดึงดูดโชคให้เข้ามาเรามากสุดครับ ดึงดูดเงินหาเรามากสุดครับ พอครับนะฮะ ถ้ากระบวนการดีนะ ผลลัพธ์ก็จะดีตามเองครับ คนเกลียดก็เกลียดไปแหละ เขาเกลียดไปเขาไม่มีเขาชอบเรา แต่ว่าในส่วนนั้นนะ คนที่ชอบเราก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คนสนับสนุนเราก็จะมีมากขึ้นมากขึ้นตามครับแบบนี้ดีกว่านะฮะ ถ้ามัวจะแคร์คนที่ เกลียดไม่ชอบนะโอ้รับรองไปไหนไม่ไกลครับ คนที่ล้มเหลวสนใจนะ แคร์ ในส่วนที่เนี่ย ซึ่งมีอยู่เพียงแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ คนชอบคุณมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนเกลียดคุณบางทีมีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้ำไป แต่คุณแคร์คนกลุ่มเนี้ยรับรองว่า แพ้ครับ แพ้ยับเยินฮะนะ ห้าครับ เขาเป็นคนที่คุณต้องเป็นคนที่ กล้าเสี่ยงนะครับ กล้าเสี่ยงอย่างต่อเนื่องก็คือว่า เสี่ยงคือทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เขาไม่กล้าทำแต่ มันมี reward ที่ดีกว่าไง ใช่ไหม คุณต้องเสี่ยงในอะไรก็ตามที่ให้รางวัลสูง ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่กล้าเสี่ยงครับนั่นแหละครับ ต้องเสี่ยงแบบนั้นครับ จะได้โชคมากขึ้นใช่ไหมคุณต้องกล้าเดิมพันมากขึ้น แต่อย่าเดิมพันเรื่องไร้สาระครับอะไรก็ตามที่คนส่วนใหญ่เสี่ยงแล้วมัน ไม่ได้อะไรอ่ะ เสี่ยงแบบคนธรรมดาทำอย่าครับแต่จงเสี่ยงในแบบที่เออ มีใครสักคนทำแล้วมัน work เว้ยมันมันไปได้ไกลแล้วมันมีเลเวลเรทสูงๆเนี่ย ไปครับเดินเข้าหาเลยครับกล้าเสี่ยง โอเคละผลลัพธ์มันอาจจะเจ็บ อาจจะมีความล้มเหลวบ้างแต่ อย่าได้กังวลครับเพราะว่า จำไว้นะครับว่าผลลัพธ์เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับแต่ถ้าคุณเสี่ยงไปเรื่อยไปเรื่อยและคุณมีกระบวนการที่ดีขึ้นไปเรื่อยนะรับรองว่า รางวัลนั้นคุณได้แน่นอนครับ หก ต้องเป็นผู้ให้ครับอันนี้สำคัญเลยนะ จริงๆเนี่ย ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่มันเป็นมันเป็นเหมือนกับ recap เป็นเหมือนกับตัวสรุปเลยนะว่า ถ้าคุณอยากโชคดีนะเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ครับ ให้ในที่นี้ไม่ไม่ไม่หมายความเป็นว่าให้ทานให้อะไรนะไม่ไม่เกี่ยวครับนั้นเป็นเรื่องที่ แต่ก็เป็นสิ่งที่คนเล่นหวยก็ชอบทำนะวันหวยออกก็ต้องไปให้ทานก่อนเพื่อเพื่อจะได้เหมือนกันแลกครับนะ แลกแลกทานเพื่อได้รางวัลเยอะๆมันก็เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยคุ้มนะผมว่า แต่ถ้าว่าคุณเนี่ย ให้ในสิ่งที่ คุณต้องรู้ว่าเออเนี่ยนะมันจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เขามีกำลังจ่ายสูงอยู่คุณก็เข้าไปใน ในกลุ่มนั้นแล้วก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการครับในแบบนั้นจะฉลาดกว่านะเนี่ย เรียกว่าอะไรครับ เสี่ยงในเกมที่ให้รางวัลสูงครับเดิมพันในตรงนี้ฮะให้ให้ไปเนี่ย ทำในสิ่งที่คน ปกติไม่กล้าทำนะแล้วก็ จัดความสำคัญ ลงมือทำ อย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยรับรองว่า โชคจะตามเองครับนะฮะ เจ็ดเน้นสร้างไม่บริโภคอย่างเดียวครับ ก็สอดคล้องกับข้อหกครับคือถ้าคุณเป็นผู้ให้นะอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยนะให้คอนเทนต์ใช่ไหมผมผมให้ข้อมูลคุณสร้างคอนเทนต์ให้ข้อมูลใช่ไหมผมเป็นผู้สร้างใช่ไหมผู้สร้างคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรคอนเทนต์ให้ประโยชน์สำหรับผู้ฟัง ให้ประโยชน์สำหรับแฟนคลับ นะครับ ถ้า ผู้ฟังได้ผลได้ประโยชน์ เอาไปใช้งานแล้วได้ดีขึ้น เขาก็จะมีการสนับสนุนผลงาน นี่ก็เป็นสิ่งที่ มัน make sense ใช่ไหม เราให้ก่อน เขาได้ เขาให้คืน แฟร์และแฟร์ครับนะฮะ ถ้าอยากจะดึงดูดดึงดูดโชคนะครับ อย่ารอรับ อย่าบริโภคครับ จงเริ่มให้ซะเลยนะครับ แต่ให้ในสิ่งที่ มีการ feedback ที่คุ้มค่ากับการให้นะครับ สุดท้ายข้อ แปด ครับ เป็น the first mover ครับ ก็คือว่า คุณต้องเริ่มทำแรกๆครับ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นคนที่คือกำไรก้อนโตนะครับ มันมักจะ ตกไปอยู่ในมือของคนที่ เริ่มต้นแรกๆเสมอนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ รู้กันแล้วก็เป็นธรรมชาติของสรรพสิ่งของความร่ำ ร่ำรวยนะครับ ง่ายๆเลยนะ ต้นเทรนด์อะ ใครที่ซื้อนะครับบิตคอยน์ตั้งแต่แรกเลยครับ ตอนนี้กำไรโอ้โห เป็น หมื่นเท่าเลยใช่ไหม ครับ คนที่ซื้อหุ้นเวฟหนึ่งเนี่ยกำไรก็เป็นหลักสิบ สิบเท่าเนี่ยปกติครับหลายหลายอย่างนะ ถ้าคุณเริ่มทำแรกๆ กำไรก้อนโต ก็จะเป็นของคุณ อย่างงามครับ เพราะว่า คู่แข่งไม่มีครับ แต่ว่าถ้าคุณไปเริ่มตอนท้ายๆนะ ตอนที่ทุกอย่างมันบูมไหมเนี่ยรับรองว่า แย่งกันตายครับ เพราะว่ามีคู่แข่งมหาศาลเลยครับ แต่ถึงกระนั้นจริงๆ the first mover ต้องเริ่มต้นจากอะไรครับเห็นไหมครับว่า คุณต้องทำก่อนครับทำจนเจอนะ แล้วก็ ทำสิ่งที่ยาก ทำในสิ่งที่ยากกว่าคนปกติทำครับ แล้วก็กล้าเสี่ยงครับ เป็นผู้ให้นะครับ และเป็นผู้สร้างถึงจะ มีความสอดคล้องกันครับ นี่ครับ นี่เป็นนิสัย แปดประการของคนที่โชคดีที่สุดนะครับ ถ้าคุณอยากโชคดีมากขึ้นนะครับ อยากดึงดูดความสำเร็จให้มากขึ้น แนะนำให้ลองทำแปดข้อนี้ดูนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะครับ เท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดี เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ